เจ้าร้อยสิบเจ็ดก็ หาคอนเทนต์ให้ครับนี่ ไม่มีคอนเทนต์จะแสบเขา จัดให้เลยครับนี่ เบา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  นี่ครับดูสภาพดินครับเนื้อๆเลยครับ ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวหยุดก่อนก็ได้
นี่ครับมิดล้อแล้วครับ
โอ้โห
โอ้
เอาลงเอาลง
ขึ้นแล้วครับ วางก่อนวางก่อน แจ๋ว ได้ได้แล้วครับโอ้ต้องเจอโชเฟอร์อย่างนี้ครับนี่ คันเร่งอายครับ